ก็สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เซียนเลขเด็ดมาแล้วครับ นี่ครับ งวดที่แล้วก็ออก395นะครับ สูตรนี้เข้านะครับ เป็นสูตรปรับปรุงใหม่ครับ แต่งวดที่แล้วไม่ได้ลง เพราะว่า <coughs> เพิ่งจะปรับเปลี่ยนใหม่นะครับ ก็เลยให้มาดูย้อนหลัง3งวดนะครับ โดยเราจะใช้สูตรนี้ครับ นี่ครับ จะใช้สูตร นี้นะครับนี่ฮะ จะใช้สูตร 4 5 สูตรนี้ครับ มาตัด แล้วก็ใช้สูตรนี้เป็นหลักนะครับเนี่ย7 8 9 0 1นะฮะนี่ฮะ ใช้สูตรนี้นะครับ เนี่ย ก็เดินดีต่อเนื่องนะครับ ตั้งแต่ เนี่ย เดินดีต่อเนื่องครับ สูตรนี้ครับ ใช้ได้เลย นะครับ นี่ฮะ นี่ ตั้งแต่6 9 7นะครับ1 2 3เนี่ย4 5 6 7 8นะครับ9 10 11 12 13 14 15นะครับ15งวดนะครับ นี่ครับเดินดีต่อเนื่อง15งวดนะครับ <coughs> ไม่มีสูตรใดหลุด <coughs> ขออภัยครับ <coughs> นี่ครับ สำหรับงวดวันที่1กุมภานะครับนี่ครับ ผมจะใช้สูตรนี้เป็นหลักนะครับ วันที่1กุมภานะครับแต่ผมจะย้อนให้ดู3งวดนะครับ ย้อนให้ดู3งวดครับ ตั้งแต่16ธันวาก็แล้วกัน นี่ครับ16ธันวาเนี่ย16ธันวาเนี่ยใช้สูตรเด่น10หน่วยนะครับ เด่น10หน่วย เนี่ย เด่น10หน่วยนะครับ90123นะครับ นี่ฮะ เนี่ยใช้สูตรนี้นะฮะ90123เป็นหลักนะครับ เนี่ย หวยออก303นี่ครับ5สูตร เรามา วาง ตำแหน่งกันเลยครับนี่ครับ90123ผมก็จะวางเป็นหลัก10หรือหน่วยก็แล้วแต่นะครับเพราะว่าสูตรนี้ยังไม่ปักหลักนะครับ ก็วางหลัก0 1 2 3 4 5 6 7 8 9นะครับ ทั้งหมดก็ประมาณ10 20 30 40 50 ชุดนะครับ แล้วเราจะเอา อีก4สูตรนะครับมาตัดนะครับนี่ครับนี่ฮะ พอตัดครบ หมดแล้วนี่จะเหลือ นี่ครับ จะเหลือ ก็ไม่กี่ชุดนะครับเนี่ย แต่ละสูตรจะเหลือน้อยมากบ้างน้อยบ้างเยอะบ้างก็แล้วแต่สูตรนะครับที่ตัดออกมาแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็นี่ครับเข้านะครับ เหลือ27ชุดนะครับ แต่เพื่อนๆจะเพิ่งตกใจว่ามันเยอะนะครับเพราะว่าเราขอให้เพียงต้นทางนี่มันถูกต้อง ของขอให้เข้า10หน่วย2ตัวบนนะครับแล้วเราก็ไปหาตัวตัดอีกนะครับนี่ครับ เลขที่ออกคือ303นะครับนี่ฮะ แต่งวดนี้ก็เข้า70ด้วยนะครับนี่ฮะ นี่ฮะ ต่อไปครับงวดวันที่30ธันวาครับ นี่ฮะ30ธันวาก็เด่น4 5 6 7 8นะครับเอาเด่น10หน่วย มาเป็นตัวตั้งนะครับแล้วก็วางหลัก วาง ประกบด้วย0 1 2 3 4 5 7 8 9นะครับ ก็ได้50ชุดเหมือนกันนะครับ แต่ละงวดจะได้50ชุดนะครับ แล้วก็เอา สูตรตัดนะครับ1 2 3 4สูตรนี้มาตัด งวดนี้เหลือ16ชุดนะฮะนี่ฮะ ตัดแล้วเหลือ16ชุดเลขที่ออกคือ628นะครับนี่ฮะ นี่ครับเข้าครับ8228นะครับ เพื่อนๆอย่าลืมนะครับ นำไปใช้ต้องกลับตัวด้วยนะครับสูตรนี้ยังไม่ปักหลักนะครับ นี่ครับ16ชุด ออก628นะครับ28นะครับเข้านะครับ ต่อไปครับ ต่อไปงวดวันที่17นะครับ งวดวันที่17นี่เลย นี่ฮะ17มกราครับที่ผ่านมานะครับ เด่น10หน่วยบน78901นะครับเป็นตัวตั้งนะครับ แล้วก็วาง นี่ครับ0 1 2 3 4 5 6 7 8 9นะครับ50ชุดนะครับ ชุดเต็ม50ชุดนะครับแล้วเราก็เอา ตัวตัดนะครับ4สูตรนี่ครับ1 2 3 4 4สูตรนี้มาตัดนะครับ ก็จะได้นี่ครับ20ชุดนะครับงวดที่ผ่านมาเหลือ20ชุดนะครับนี่ฮะ เลขที่ออก395นะครับ งวดนี้เข้าตรงๆเลยครับนี่ครับ 20 ชุดเข้าตรงๆเลยครับนี่ ล่างก็15นะครับนี่ฮะ15ก็ถือว่าเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับถ้าเราจะเอาสูตรล่างมาตัดด้วย แต่นี่เป็นสูตรเฉพาะสูตรข้างบนนะครับเพื่อนๆครับ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับท่าน เพื่อนๆท่านจะไม่พลาดคลิปดีๆนะครับข้อมูลดีๆ จากเซียนเลขเด็ดนะครับ ขอบคุณสำหรับ382ท่านนะครับที่ติดตาม ก็ขอขอบคุณมากๆครับท่านที่ยังไม่ติดตามก็ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วเรามาดูงวด วันที่1กันเลยครับ นี่มาแล้วครับ งวดวันที่1ครับนี่ฮะ เด่น10หน่วยบนนะครับ3 4 5 6 7นะครับงวดนี้ครับ5 10หน่วยเด่น10หน่วย5ตัวนะครับ เรามาวาง เลยครับ นี่ฮะ นี่ฮะ ก็วางเหมือนเดิมครับ3 4 5 6 7แล้วก็ เอาวาง0ถึง9นะครับนี่ฮะ0 1 2 3 4 5 6 7 8 9นะครับ0ถึง9นะครับนี่ฮะ แล้วก็เอาสูตรตัด4สูตรนี่ครับนี่ฮะ นี่ครับเพื่อนๆครับสูตรตัด4สูตรนะครับ1 2 3 4ฮะ ตัดแล้วก็จะเหลือนี่ฮะ18ตัวครับเพื่อนๆครับงวดนี้เหลือ18ตัวนะ นี่ครับ นี่ครับ50 60 70 51 61 71 52 62 72 53 63 73นะครับ แล้วก็35 36 37นะครับ แล้วก็59 69 79นะครับเพื่อนๆครับ18ชุดนะครับ นี่ครับ1 2 3 4 5 6นะครับ7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18ชุดครับผม นี่ครับ18ชุดนะฮะ นี่ฮะ18ชุดเด่นนะครับ คลิปต่อไปผมจะนำเสนอต่อเนื่องเลยนะครับ จะเอา18ชุดนะครับมาวางมาตัดให้อีกทีหนึ่งนะครับเพื่อ จะให้เหลือน้อยๆชุดนะครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เซียนเลขเด็ดด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ งวดวันที่1กุมภาพันธ์นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ